มีคำถามเข้ามานะคะว่าเป็นรองช้ำเนี่ยควรนวดยังไงนะคะ การเป็นรองช้ำนะคะ บางทีถ้าเราไปนวดแต่ตรงเอ็นฝ่าเท้าหรือคลายแต่เฉพาะเอ็นฝ่าเท้าเนี่ยก็อาจจะทำให้อาการนะคะ ดูเหมือนเป็นเรื้อรังเป็นแล้วก็กลับมาเป็นใหม่นะคะ ในการเป็นรองช้ำนะคะกี้อยากจะแนะนำแบบนี้นะ นอกจากที่เราจะนวดตรงเอ็นฝ่าเท้าแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมานวดตรงน่องด้วย โดยวิธีการก็คือเราอาจจะใช้ตรงอุ้งมือเราเนี่ยนะคะสองข้างค่อยๆนะคะ บีบไล่นวดตรงบริเวณกล้ามเนื้อน่องแบบนี้ บีบลงไปนะคะ จนสุดปลายเนาะเราก็ไล่กลับขึ้นมาใหม่แบบนี้ เราจะทำแบบนี้นะคะ 5 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าจะรู้สึกว่าน่องคลาย หลังจากที่เรานวดกล้ามเนื้อน่องจนคลาย หรือว่าประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาลงนะคะ นวดตรงบริเวณเอ็นฝ่าเท้าของเรา โดยใช้ตัวนิ้วโป้งทั้งสองข้างของเรา ค่อยๆ กดลงไป จากตัวส้นเท้านะคะ ค่อยๆ ไล่ขึ้นไปแบบนี้ให้ทั่วเอ็นฝ่าเท้าเลย ไล่ขึ้นแล้วก็ลง ไม่ต้องลงแรงมากนะคะ เอาแค่รู้สึกตึงพอประมาณ ไล่ไปแบบนี้ประมาณ 5 นาทีเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดกิ๊กจะแนะนำแบบนี้นะคะ ว่านอกจากที่เราจะนวดเพียงอย่างเดียวแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยประคบร้อนตรงบริเวณน่องหรือว่าตรงฝ่าเท้าเนี่ยวันละ 20 นาที ร่วมกับการยืดกล้ามเนื้อน่องด้วย ก็จะทำให้อาการปวดรองช้ำเนี่ยดีขึ้นได้นะคะ และสำหรับท่านใดที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคระบบประสาท โรคอัมพาตครึ่งซีกหลอดเลือดสมองโรคพาร์กินสันหรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคระบบกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่เพจ Facebook ของศุลีพรคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ Line Official นะคะ หรือว่านะคะในตอนนี้นะคะคลินิกของเราเนี่ยมีช่องทางการติดต่อทาง YouTube แล้วก็ TikTok ไว้ติดตามสาระดีๆ ทุกท่านก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 ค่ะ 972 0514 ค่ะ